สวัสดีครับ เจอกับผมได้นะครับ ที่นี่ครับทุกวันเสาร์ช่องห้านะครับสองทุ่มสิบห้ามัมโชว์นะครับ สวัสดีครับ
ไทยแลนด์อะไรอย่างเงี้ย
อ่าครับนี่คือคุณบุ๋มนะอ่ามาถึงช่วง
เอ๊ ยโสธร Festival นะคะวันนี้ค่ะเรามีโชว์การเล่นดนตรีที่พี่หม่ำไม่สามารถหาชมที่ไหนได้ง่ายๆ
ครับอ่า
เพราะว่าเครื่องดนตรีของเขามาจากสิ่งของใกล้ตัวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกระบอกฉีดยุง
อะไรก็แล้วแต่
หลอดไฟ
ที่อยู่ในบ้าน
ที่อยู่ในบ้านใกล้ๆมือเนี่ยนะคะเขาสามารถประดิษฐ์มาเป็นเครื่องดนตรีได้นะคะ
โอ้ ครับ
ถ้าเช่นนั้นไปพบกับพวกเขาเลยดีกว่าค่ะ เพชรบุรีแบนด์กับโชว์ชุดดนตรีพิสดาร
อ่าสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เชิญได้นะฮะเชิญได้นะครับอ่าเชิญได้นะครับ
เชิญด้านหน้าเลยค่ะ
เชิญเลยครับเชิญเลยครับอ่า
ครับครับครับ
มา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 
อ่ะ
อ่า ชื่อวงอะไรนะฮะ
เพชรบุรีแบนด์
เพชรบุรีแบนด์
เพชรบุรีแบนด์นะครับ ใครหัวหน้าวงฮะ
ค่ะ คนนู้นเลยค่ะ
ผมครับ
หัวหน้าวงคุณ
วิจิตรไฝสิริครับ
อ่า คุณพี่วิจิตรอ่า
ครับ
แล้วเนี่ย
แนะนำหน่อย
คุณเอ็กซ์ครับคุณเอ็กซ์
อ่า
คุณสุเทพครับผม
ครับ
วิทยวัฒน์ไฝสิริครับ
ครับผม
นัดดนัยครับ
ไปเจอกันอีท่าไหนแล้วไปนึกได้ยังไงฮะ
เอาไปหากบครับ เฮ้ย ไปหากบไปด้วยกันแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่คนนี้สะดุ้งได้เรื่องได้ได้ใจมากเลย เคยเล่นตลกเหรอฮะ
ฮะ
เคยเล่นเหรอครับ
เออ อืมเออ
ไม่เคย อ่าอ่าเดี๋ยวได้มาทางนี้ไปเนี่ยคุณบุ๋มปะอ่ะ
นี่นี่ดูนี่ดีกว่า
ค่ะมาดูเครื่องดนตรีกัน
อันไหนก่อนฮะ
นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณบุ๋มมาฝั่งนี้ก่อนอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวฝั่งนี้
อ่ะ
อ่าเขานำเสนออันฝั่งนี้อ่า
แฮนแฮนแฮน
อะไร โอ้โห
อะไรเนี่ย
เอ้ยเขายืน
แฮน
นี่ครับแฮนด์
ก้มๆเป่าๆดูดๆอยู่ตอนเนี้ย
เป่าเป่าเฉยๆครับไม่
เออ
อันนี้แฮนด์อ่าอ่าไหนลองแฮนด์ดิ
เปล่า อ่า
เอาเดือนเพ็ญ
เอ
เดินเป็นเหรอ
อ
ช่วยร้องด้วยได้ไหม
อะไรเป็นไรอ่ะ
เอ้าหนูก็ช่วยอินไง
เออ อย่าไปเสียใจเลย เรื่องมันผ่านมาแล้วนะผมเอ้ยนะเออ
อ่าพอ
ครับไป
เป็นไรอ่ะ
เอาไว้อะ
ก้มนานไปหน่อย
พอผม
อ๋อ นานไปหน่อย อ้าวแล้ว อะไรอ่ะ
โดนล้ออายไหมโดนล้อ โดนล้ออาย โดนล้อ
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 โดนล้อเลยเลยอาย ครับ
พี่หม่ำคะ
โอ้
พี่หม่ำคะ อันนี้จะฮากว่าช่วงสองไหมคะ
ใช่ผมว่าฮากว่าทุก ๆ ช่วงด้วยนะเนี่ย อันนี้ใครตี
อันนี้ล้อล้อล้อ
อันนี้ใครตีฮะ
ระวังโดนล้อนะครับ
อะไรนะครับ
ระวังโดนล้อ
อาย
อะไร
มุกหมดแล้วดิ
ไหนไหนใจเย็นใจของเรา
ไม่มีเหลือรายการอื่นแล้ว
เจ้าจะเฮ้ยไปเลยกันหนึ่งบ้านหนึ่งอย่าไปนะอ่าลองลองซิลองซิ
อ่ะอันนี้เล่นยังไงคะ
อันนี้ก็ในจากความความตึงความหย่อนของซี่ล้อเนี่ยมันก็จะเกิดเสียงถ้าตึงก็เสียงสูงใช่ไหม
ค่ะ อ๋อ
หย่อนหย่อนนิดก็
อ๋อโดยใช้กระมังนี่เป็นตัวกระจายเสียง
ใช่ไหม อันนี้เป็นขยายเสียงที่เฉพาะอันนี้ยังไม่ดัง
อ่า
โอ้เข้าใจครับ
เออเอากระมังทำเครื่องขยายเสียง
แล้วรู้ได้ไงว่าตัวกระมังนี่มันจะขยายเสียงได้อะ
คิดคิดคิดตั้งด้วยห้าสิบคูณสอง
โอ้พอแล้ว
ถ้าจะคิดได้เยอะอยู่เหมือนกันนะนั่น
เออไหนไหน บุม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 ลองตีที่ลองตีที่
โทษนะคะ
อ่า
อ๋อ โอ้เสียงมันทำไมมัน
นี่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 จะจับจับอย่างนี้ไม่ได้ต้องจับอย่างนี้นี่
อ๋อ
อ๋อนอกจากจะคิดพวกนี้แล้วเปิดฟาร์มงูด้วยเหรอครับอ๋ออันนี้คิดกันเองเลย
คิดกันเอง
เอาแล้วเอาก็มาเท่านี้ มีเท่านี้
โอ้ยโอ้ยนี่มันเป็นตัวหนึ่งในสองชิ้นเนี่ย นี่นี่มีอีก
มีอีกเหรอฮะ
มีอีก
คุณคุณอะไรเนี่ย คุณอะไรนะ
วิจิตร
วิจิตรนะ
ครับ
เลิกเล่นดนตรีซะไปตั้งคณะซะไปไป
หนูว่า
นี่
ดีมากเลยนะ
ยังมีหลอดไฟ
มันจะเป็นเสียงดนตรียังไงอ่ะ
อ้าวนี่ต้องไปดู
นั่นน่ะสิ
เอามาด้วย
ทีมงาน
เอามาด้วยเดี๋ยวให้เด็กๆมา
เอามามาเอามาเลยเอามาเลยฮะเอามาเลยเอามาเลย
อ่ะมามาแบ่งมาแบ่งมา
เออเฮ้ยมันจะไม่แตกเหรอเนี่ย
นั่นน่ะสิคะอันตรายหรือเปล่าเอ่ย
ฮะ เออ
ฟังเพลง เอาเพลงฝรั่งเออเพลงฝรั่งก็กำลังดัง
เพลงฝรั่ง เพลงอะไรฮะ
The Bat Eat Banana
แปลว่าอะไรครับ
ค้างข่าวกินกล้วย
เอาข้าวข้าวกินกล้วยก่อนเออ
ผมว่าพี่หม่ำเนี่ยที่เล่นเครื่องดนตรีอะต้องอย่างนี้เลย อันนี้เลย
อะไรนะ ไหน
อันนี้ง่ายที่สุด ผมสอนพี่ตีหน่อยได้ไหม
ได้ได้
พี่อยากตีไหมอ่าชิงเนี่ยมันมีอัตราจังหวะสามชั้นสองชั้นชั้นเดียว
เฮ้ยมันเป็นไปได้ไง มันเป็นไปได้ไงมันจะเป็น
เป็นเป็นไม่ได้
ผมไม่เชื่อ
สามชั้นนี่มันจะนานๆ
สามชั้นเอา
นี่สามชั้นมันจะนาน
โอ้ อันนี้เขาเรียกสามชั้น
สามชั้น
โอ้สอง
คุณเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณรู้ไหมว่าสามชั้นนี่เป็นยังไงเนี่ย
ไม่รู้
อ้าวสามชั้นก็มีหนังมีมันแล้วก็เนื้อแดง
ไม่ใช่หมู
แม่วันนี้ท่าทางเราจะสบายแล้ววันนี้เราทำอะไรแล้ว
สามชั้นผ่านไปแล้ว
สามไปแล้ว
สองชั้น
อืม เข้าเองเลยเหรอ
เอาเองมากินแล้วไง
โอเค
มากินแล้วสองชั้น
สะกิดแล้ว เออสองชั้น อืม
ชั้นเดียว
อ่าชั้นเดียว อ่าชั้นครึ่ง
วันนี้การ
ชั้นครึ่ง
ฉันขึ้นฉันขึ้น
ชั้นครึ่งไม่เล่น
เพราะอะไร
เพราะว่ามีคนเล่นเยอะแล้ว
อ่า
เวลาตีฉิงถ้าข้างบนเมื่อยเนี่ยห้ามเอา
มิไม่ยอมมิไม่ยอมเล่นด้วยนะ
อืม
ห้ามห้ามเอาข้างล่างซับอย่างนี้
ทำไม
มันจะไม่ถนัด
เออ ต้องเอา
ถ้าเมื่อย ถ้าเมื่อย ถ้าข้างล่างตีอย่างนี้มันเมื่อย ข้างบนตีอย่างเดียวมันเมื่อย
ใช่
เอาข้างล่างขึ้นมาอย่างนี้ไม่ได้
ไม่ได้เพราะ
สลับกัน
อืม
ไม่ไหวแล้ว
สามชั้น
อ่า ครับ
สองชั้น อืมหนึ่งชั้น
อ่า
อืม ชั้นครึ่ง
เนี่ยบอกแล้วเล่นเยอะ
เดี๋ยว
เอาเริ่มใหม่เริ่มเริ่มใหม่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 อ่าสามชั้น
เอาใหม่ใหม่บ้านหนูดูตลกบ่อย
สองชั้น ชั้นเดียว ชั้นครึ่ง ครึ่งชั้น ครึ่งชั้น ไม่มีชั้น
ไม่มีชั้น มันมีที่ไหนวะท่านจะบ้ากันแล้วเนี่ยบ้าไปแล้วอ่ะยังไงก็ฝากฝากผลงานของคุณพี่พิจิตรนะครับ โดยวงเพชรบุรีแบนด์งานนี่ไปไปโชว์ตามสถานที่ต่างไหมไปโชว์ตามงาน
โอ้โหนี่นี่
ไปทำโรงเรียน
อะไร
ตั้งวันที่ห้าที่หกที่เจ็ดเนี่ย
ห้าห้าหกเจ็ดได้ที่ไหน
สุราษฎร์
สุราษฎร์
อ่า
แปดเก้าสิบ
แปดก็เสร็จที่เชียงใหม่
เออเชียงใหม่สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า
โอ้
จับกบอยู่ที่บ้าน
อ่ะ เอาถ้าเช่นนั้นถ้าเกิดมีใครสนใจเนี่ยนะ
ผมจะไม่เล่นอีกแล้วครับ
ถ้าเกิดมีใครสนใจอยากจะให้ไปโชว์เนี่ยนะคะ เพชรบุรีแบนด์เนี่ยนะคะ สามารถติดต่อได้ที่ไหนคะ
ก็ติดต่อได้ที่ 0 8 3 7 0 2 4 9 2 5 ครับผม
อืม
อ่ามาใครนะที่ชอบอาผลงานของเพชรบุรีแบนด์นะครับ
ค่ะ
ติดต่อที่คุณวิจิตรอย่างที่คุณวิจิตรได้บอกเบอร์โทรไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ยังไงก็ติดต่อมาได้
ครับ
รับทุกงาน
ครับ
อ่า
เบอร์โทรศัพท์ขึ้นข้างหน้านี่ครับ
อ่าได้ครับ อ่าได้ได้ได้ครับแหม่